อันเพิ่นตั้งต้นให้แล้วก็มาขอหอยขอแขนเพิ่น
จ้า
ครับผมสิผมกะสิต้อยอยู่ ผมกะสิต้อยจักหมื่นอยู่ดอก
ขอหอยขอแขนน้ำเพิ่นมาตาโศกมันน้ำเพิ่น
ครับผมสิต้อยเดี๋ยวสิบนปูไว้อยู่ดอก คัน เอฟ ซี ถือกว่านี่นี่ที่ เป็นเจ้าภาพสร้างเนาะดอกคันเฮ็ดนั่น
สาธุ ได้ก็สิได้หอยได้เขียน
เอา
จุดได้ไหม
น้ำคือกันล่ะ
แม่อะไรดิบัดนี้แม่
เดี๋ยวจุดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นให้ถามจังก่อนนะ
นะ
งวดวันหนึ่ง ไปได้มาแต่ใส่เลขสามตัวมันคือถือผู้เดียวคักเนี่ยแต่เลขสามตัวตรงเอาให้ถามเนี่ยเอาบ่สู้ฟังในให้นี่เอา แก้ตัวสู้ข่อยฟังในให้นี่
ว่าได้ฝันเลยว่าเลขรถมอเตอร์ไซค์
แน่
อืมซื้อทะเบียน
โอ้ซื้อทะเบียนรถเจ้าของไปฟันเกี่ยวบ่ฮื้อจังไดซั่นน่ะ
มอเตอร์ไซค์มันพาลม
มอไซค์พาลม
แม่นเพราะว่าคันมันเกิดอุบัติเหตุยามใดคันนี่มันสิออกทุกครั้ง
บ่
บ่ออกมันหนึ่งห้าสามแปดบ่
อืม
มอเตอร์ไซค์หนึ่งห้าสามแปดมันบ่ออกข้างหลังมันก็สิออกข้างหน้าคันมันหัว
อืม
มันก็ออกลมหน่อยมันก็ออกมันก็ออกอยู่นี่แหละ
ครับ บ่ บ่
ก็เลย
มันทะเบียนนี่หยังบางหนึ่ง
หนึ่งห้าสามแปด
หนึ่งห้าสามแปด
แม่น
โอ้ก็เลยมาซื้อสามหกประตูก็เลยเอาแขนแขนเลย
แม่น เพราะว่าตอนแรกก็ว่าสิบอกอยู่แบบก็เลยเอาตั้งหาสามสามสามสี่ให้หาสี่สามหาที่เขาบอกเนาะคันว่าสิบอกว่าหาสามแปด
โอ้ยตัวเดียวนึงก็บ่บอกให้มันแล้ว
เจ้าของลงลอยคูณลอยมันขาทิม
อืม
มันเอาหาสามสี่นี่ลอยคูณลอยอยู่แต่ว่าเอาเอาเอาเลขเจ้าของนี่แค่ยี่สิบห้าบาท
ครับผม โอ้ย เอาวันนี้เอาไม่เด้อวันนี้เอาจังๆเด้อเอาน้ำปูแปดศอกเอาคักๆเด้อ
จ้า
คือคือว่าก่อนหน้านั้นสาเหตุที่ได้เฮามาล่ำแก้บนหรือว่ามาล่ำถวายปูมื้อนี้เนาะ
ขอเพิ่น
มาขอโชคเพิ่นซะบ่
เออแบบว่าเขาซื้อคือว่าคันเขาสิขอเพิ่นนี่ถ้ามันบ่บ่ขอเพิ่นเนาะแม่นเขาซื้อมันก็สิบ่ได้คือจังตรงมันนี่เนาะขอเพิ่นค่ะก็เลยบอกว่าถ้าขอโชคขอลาภปู่หนูบ่ได้เข้ามาโดนแล้วบ่ได้ได้ถิ่มได้กวางเพิ่นเพราะว่าบ่ได้เข้ามาบ่ได้มาปฏิบัติเพิ่นคือเก่า
อืม ครับ ครับผม
มาอยู่แต่ว่าก็ยกมือใส่หัวแต่
มาเก็บได้เห็ด
อ่าก็บ่ได้มาปฏิบัติคือเก่าจังซี่นะ
อืม
บัดนี้ก็เลยบอกว่าถ้าปู่อยากเห็นอยากให้หนูมาล่ำให้ปู่เห็นอีกให้หนูถูกหวยเนี่ยปู่ต้องให้โชค
บู
โชคเสร็จเนี่ยหนูสิมาซื้อผลไม้พวงมาลัยแล้วสิมาล่ำให้ปู่เบิ่งอีกก็เลยถือสามตัวตรงใส่ไอ้ขี้ขึ้นคากเนี่ยมันก็เลยมาขี้น่ะผากเนี่ยเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
๊ย อืม บู๊ย บ่ บ่
ก็เลยได้มาล่ำให้เพิ่นตามสัญญาเนาะเพราะว่าปู่มัน
อืม ครับผม
สัจจะเด้ ปู่
อืม เอาวันนี้ก็ ให้คุณแม่นี่ขอโชคขอชัยน้ำปูแปดศอกให้เนี่ยหลังจากที่งวดวันหนึ่งกับว่าขอโชคเพิ่นแล้วได้โชคแล้วงวดนี้ก็ขอโชคต่องวดตัวคือว่าได้ยินข่าวว่าฝันแล้วเว่าสู่ฟังในเปียงว่าฝันว่าอีหยัง
บ่ทันได้ฝัน
เนี่ย
จะเฝ้า
ว่าฝันแล้วโอ้ยบ่ตั้งบ่อยากบอกหมู่ซื่อที่เขียน
บ่บ่บ่แม่นจังซั่นมันบ่ทันได้มั่นใจคันข่อยเป็นจังซี่ข่อยบ่อยากบอก
อ๋อแสดงว่าฝันแล้ว
ฝันแล้วแต่ว่ายังบ่มั่นใจ
แม่น
เอาคร่าวๆก็ได้
อืม
คร่าวๆ
เอาจังซี่
จำได้บ่ได้แน่
เออเอาเอาจังซี่ข้าเจ้าเจ้าจำความจำเจ้าได้เจ้าลองจุดธูปอันนี้ดูล่ะอธิษฐานขอปู่แปดศอกแล้วก็จุดธูปเบิ่งดู
อ๋อนี่กัน
เออเอา
เดี๋ยว
อธิษฐานดังๆเลยเด้อให้ เอฟ ซี ได้ยินให้เพิ่นได้ไม่ห่วมเฮ็ดห่วมสร้างเกศพญานาคน้ำกันให้แล้วให้ทั่ว อืม
โอ้ยดังได้บ่เนาะ
ฮะ
ให้อธิษฐานในใจซะ
โอ้อธิษฐานให้ได้ยินน้ำแน่สิได้ไปอันนี้สิได้ฮู้จัก เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ไว้สาธุตัวกันยา
ว่าบ่บ่แม่นดวงคืนดอกมามาบนปูไว้มาขอปูไว้ ปูก็ให้อีหลีสามตัวแตกเนาะ เออให้สามตัวตรงๆแต่ว่าหังซื้อหน่อยโพด งวดนี้ว่าสิโยนใส่คักอยู่มีปืนแล้วมีกระสุนแล้วสิยิงอย่างจังเลยงวดนี้เพิ่นว่า
มันผู้มีเงินก็เจ้าก็สิได้หลายแสนเนาะไป
เออ
บ่ถือแต่ยี่สิบห้าบาทข้อยก็คิดได้เก็บเฮ็ดตั้งหลายมื้อ
ครับผมเอาธูปก็หามาให้แล้วลองจูดเบิ่งดูคันสมมติว่าอธิษฐานเบิ่งดูว่าคันที่เป็นตัวเลขที่ผู้ขาฝันนี่หลีเนี่ยให้ธูปนี่นี่เป็นตัวเลขในผู้ขาฝันได้อว่าสันเด้อ
เนี่ยฝันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฝันเราฝันอยู่เราของบ่อยากบอก
เอ้า
เราว่าเราบ่ทันมั่นใจเออ
ท่านมั่นใจฝัน
เรายังบ่ทันมั่นใจ
แต่ว่าท่านได้มั่นใจเนาะ
อ่ะจูดใส่คือบ่จูดพุ่น
บ่อันนี้
จุดตั้งอันนี้ซะก่อน
ฮะ
ครับเดี๋ยวคุณแม่เก็บเห็ดแล้วครับเพิ่นกะสิ
นี่แหละที่เขาล่ำลือว่าเจ้าเป็นปอบบ่เธอสิบสองงวดติดกันก็คือผู้นี้ล่ะผู้นี้แม่น
โอ้ อืม นี่แหละถือเลขสิบสองงวดติด
ก็มาเก็บเห็ดอยู่นี่ล่ะ
เออ
นะครับแล้วก็มาใน
จน
นี่ล่ะ
จนเขาเจ้าคิดว่าเป็นปอบว่าซั่นแต่ว่าที่จริงว่าแม่นเป็นปอบดอก
แปดศอกอยู่ตรงนี้ครับ
ผู้ที่ตนเนาะ
ปูเหลือตนปูให้โชคให้ใช่เอาอันนี้ก็คือ
ผู้เว้าแล้วเป็นปอบ
อืม
อันนี้เรามาปฏิบัติปฏิบัติอยู่เนี่ยเราถือสิบสองงวดติด
อันนี้ก็คือตำหนักปูแปดศอกนะครับพ่อพี่น้องที่เพิ่นมาส่งมือนั่นที่อาจารย์สมหวังมาส่งมือนั่น
ถามพวกที่มันมาล่ำน้ำกันมันรู้
ฮะ
กะล่ำเดี๋ยวกะล่ำเอามึงถือแข้งอย่างดีแท้
อืมเอาเอา
บ่ได้ยินเด้อกูสิได้มาล่ำตัว
คันเพิ่นได้เขามางวดหนึ่งแล้วสิมันสิต่อต่อต่องวดเป็นงวดสิบสองงวดเพิ่นว่า
สาธุเบิดตลอดปี
ก็สิให้กันว่าเฮ็ดพญานาคเข้าหอมบกแล้วพุ่นล่ะ
บ่มีสมองต่างดอกต่างไปเรื่อย
มีแตะหมองต่างฟ้องเพิ่นสิเฮ็ดห้องครัวห้องหยังไปอีกจ้ะ
ๆบูรณะวัด
จ้าบูรณะวัดใหม่เพราะว่ามันก็บ่มีทุนนะว่าเพิ่นสิ
ขาด
คอยซอกคอยหาไปนี่ล่ะเนาะ
เอ้ยได้อยู่ทำได้ หนาตาบอด
อืมอ่า อ่าตอนนี้ได้ปัก เอา จุดรถบัดนี้จุดเลยบัดนี้ธูปเฮา
มาเด้อปู่เด้อลูกหลานขอโชคขอลาภ
มามาคือตัวฝันเมื่อคืนนี่เด้อว่าซั่น ขอเพิ่น อืมให้สิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อ
มันหาบ้านแล้วเจ้าก็เจ้าประเทศผู้เห็น
ประเทศ
ให้สิบบ้านซาหาบ้านลือให้ ทุกหัวละแหงน่ะให้ฮู้จักปู่แปดศอกเบิดรถอยู่ไสก็ได้
ให้ดังไปทั่วโลกเลย
คนได้นั่งหาได้มาสร้างซอยกัน สายบุญธนาคารบุญ
บ่ได้ล่วงเกินหยังเด้อปู่เด้อ แต่ข่อยมากก็เจ้าไม่เฮ็ดนี่ข่อยบ่กล้าย่างเขามาเก็บเห็ดแต่เพิ่งแล้วกัน เก็บอยู่พุ่นเนาะหันเขามาข่อยก็เห็นตะพ่วงอันอันดอกดาวเรืองข่อยก็ถอยที่เรือก็บวงขวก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 มาเลย
อืม
เดี๋ยวข่อยเป็น
ติดแล้วบอกคุณแม่ที่แดงจึงครึ่งแล้ว
เออบ่ต้องตื่นดอกส่งสิใหม่แล้วล่ะคันเปลี่ยนสันปักรถ
ปักเลย
ปักทั้งไอ้ไข่ออกมาทั้งนอกเด้อมันก็สิเห็น
เอา
เขาก็สั่นได้บ่เห็นเด้
เอา
เออ ฮะปักลงขี้จำๆขี้ดินเนี่ยมันค่อยบ่สิบ่ขู จำขี้ดินให้มันตั้งอยู่ขี้ดินพอดี
ปักเที่ยงเที่ยง
นั่น
เอออ้าวมานี่
จ
หาถ้าถ้ารุ่นกันครับพ่อพี่น้องครับ เลขสามตัวสิตรงกันกับเลขฝันคุณแม่เก็บเห็ดเนาะเนาะ เออผมตั้งฉายาให้เราคุณแม่เก็บเห็ดปวก อืม
แต่ว่าผมก็ดีใจด้วยครับคุณแม่เก็บเห็ดเป็นมานหมานครับเมื่อกี้ล่ำเสร็จครับยางเข้าไปปลาปั๊บแป๊บอันนึงได้เห็ดออกมากับตาหนึ่ง
นั่น
หมานคักคนอย่างที่เก็บเห็ดหมาน
ให้ว่าเราสแกนแล้วทุกตารางนิ้วในนี่มองไดเห็ดสิเกิด
เพราะว่าข่อยสัมปทานไว้เนาะ
สัมปทานไว้
บ่แม่นรู้เวรู้ฮอดเวลาเฮ็ด
ปลาปลานี่สัมปทานไว้แล้วปลาเห็ดคุณแม่เก็บเห็ดครับผม
อ้าวจังไดคือใหม่เร็วแถวบัดนี้ทั่วเพี้ยนแล้วบัดนี้ตัวเลขข้าวเดียวไหม
เอาคือว่าอย่างสั่นไป
อ้าวสร้างสร้างเป็นแต่ เห็นแล้วเป็นดำปูปูปูมาแล้ว
ปูให้เนาะ ปูก็สิให้เนาะเป้าให้เนาะ
เอาเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆสักวันเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อบ่แม่นมาถ่ายทอดสดใต้เทียนให้กันเบิ่งนี่นี่ อ่ามาเอาเลขกระปูอ้าวตัวเลขหกครับ อ่าตัวเลขโผล่ออกมาแล้วครับหกครับ อืม หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
หกหกหก
เออหกกบน่ะเห็นบ่หั่นนั่น เอาบัดนี้ซุ่มเข้าไปจักหน่อยสักก่อนบัดนี้
บุ้ยพี่นะ
อืม
ที่หลายแถมหมด
บ่ เอาตัวแรก
เป็นเลขหลาย
เขาสิว่า
คือหลายแต่หมดติ
กัดคนกับพ้องกัน
เพิ่นว่าเบิ่งเลขทูปนี่ให้นับตัวใต้ไปหาบน
โอ้
คือตอนนี้เฮาได้ละละลัก อ่าเฮาได้ลักอ่าลักลักหน่วยแล้ว
ครับ
อ่าบ่หกกับเก้าละเพราะว่ามันเป็นเลขหกเดี๋ยวนี้
ครับ
คือว่าสิเป็นเลขเก้า อาจารย์สมหวังกำลังยางมาพอดี
จำไปฮอดบ้านบ่สิลืมซะเด้อล่ะ
อืมขอโชคขอชัยจากปู่แปดศอก อ่า
ได้อยู่อันลอตเตอรี่
มาเบิ่งว่าตัวเลขนี่สิตรงกันบ่ครับอ่าคุณแม่เก็บเห็ดปวกฝันเนาะ
ครับ
อ่าแต่เพิ่นสิเผยสู่เฮาฟังบ่บุตรงบ่ตรงก็ได้สังเกตเพิ่นเต้นห้องนี่สิแม่นแล้วล่ะ อืม
เป็นหอดยังม่วน
อืม
เอาก็รอรุ่นตัวที่สองกับตัวที่สามครับผม
ครับผม อืมจุดธูปลองเบิ่ง เอาอย่าว่าเด้อตัวต่อไปเป็นสี่
หลังจากจุดธูปแล้วตอนนี้ก็กำลังไปหาเห็ดอีกครับผม
กำลังเร่งทางไป
เร่งหาเห็ดอยู่นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้
อ่าที่พ่อแม่พี่น้องเห็นที่มองจุดธูปอยู่ตอนนี้สถานที่นี่ก็คือ อ่า เพื่อนเอิ้นว่าตำหนัก ปูแปดศอกเออซึ่งสถานที่นี่ก็อาจารย์สมหวังก็ได้มาส่งมือนั่น อ่า ก็ที่อาจารย์สมหวัง ตอนปูมาแล้วนี่ บอกว่ามีนางฟ้าอยู่สี่สี่องค์ อ่าแล้วก็มี อ่า เทวดาอยู่เก้า อ่าแล้วก็มีเณรอยู่หนึ่ง อืมแต่ว่าเมื่อเช้านี้ ปู่กับมาได้เฉลยให้แล้ว อ่า ที่ ปัญหาทั้งเบิดน่ะคือแปดสี่ ปัญหาทั้งเบิดน่ะ หรือจังไรก็ที่ติดตามความคืบหน้าติดตามความชัดเจนจ่อมือออกสิมีการบวงสรวงใหญ่อีกที่หนึ่งแล้วก็ปู่สิมาเน้นย้ำให้ว่าสิเป็นตัวใดกันแน่ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวของคลิปวิดีโอที่ทางช่องนำเสนอไป อ่า ตัวนี้เลี้ยวไปไกลๆคือเป็นฟางๆน่าที่แม่นเลขหาซะบ่หือจังได
มันมาก่อน
โอ้โหงามแท้ละแจ่มเลย
หกงามครับ การผู้มักเก้าก็ไปหมุนเป็นเก้าได้
ปีนท่วงมันแล้ว
อ้าว
ขึ้นหัว
คือหา
อืมมันคือหานะครับเดี๋ยวเบิ่งแล้ว เนาะ
แม่นบ่
เอออันอัน
แม่นด้วยนะ
อันนี้แม่เก็บเห็ดปวกเพิ่นขอโชคขอชัยเด้อครับ อันนี้บ่ได้เกี่ยว อ่ากับเลขทั้งปูมาบอกเด้ออ่าอันนี้เพิ่นขอโชคอาว่าดวงไผดวงมั่นลดต่อไป อืม สิเข้ากับเลขฝันเล่าบ่
แน่นอน
กับเลขห้าเนาะ
หาแน่นอน
แม่นอยู่ค่ะ
บ่แน่อาจสิเป็นลาวหรือห้าน้อยงวดสิฮอดนี่ก็บ่แน่ ปู่เพิ่นให้ทุกอย่าง
เลขเก้าบ่
อ่า
แม่ว่า
เลขห้า
เอาเลขหามาแล้วครับพ่อพี่น้องครับ
ห้านั่น
อืม
แม่ก็บ่เห็นหงปานใด
คนใหม่ไว้
อืม
ถือว่าทูบใหม่ไว้ดินี่ใหม่ใหม่ไว้ดีอยู่โตแจ้งพร้อม
บ่ใหม่ไว้บัดนี้
ตัวงามดีเนาะ
ปู่เพิ่นสิฟ้าวบอกแล้ว เพิ่นอยากเข้าตำหนักเพิ่นพักผ่อน
คำแล้วเนาะ
คำแล้ว ปู่เพิ่นก็โอ้ย บ่ได้มารบกวนโดนดอกปู่เอ้ยขอสามตัวนี่ อืมพอได้ไปต่อเกตนงเกตนาคนำเพิ่นนะ มนุษย์ก็จังซี่แหละก็มีแต่ความโลภนี่แหละเนาะ
เลขห้าอีหลี
อืม
หาคัก
อืมมนุษย์ก็มีแต่อยากได้นี่แหละ
ที่บอกว่าหาหนึ่ง
ซึ่งหนึ่งในหันกับผู้ขานี่แหละแอดมินนี่แหละผู้หนึ่งอยากได้ปานยัง อยากได้โชคอยากได้ลาภ
เอาเบิ่งเด้อซองของตำหนักปูเด้อครับหาเทื่อ
ป้าเก็บเห็ดบอกว่าอย่าบอกว่าหาหนึ่งเด้อว่าซั่น
เออนั่นใบออกมาแล้วที่บานนี่
เอาว่าเทละหน่อยติ
เออออกมาทีละหน่อยแล้ว ป้าเก็บเห็ดปวกบอกว่าอย่าว่าเป็นหาหนึ่งเด้อว่าซั่นแปลว่าเลขหนึ่งในหันที่เราฝันต้องมีหาเออ
ต้องมีหานิดนึง
ต้องมีหาหนึ่ง
เออคันมีหาหนึ่งนี่แม่นแล้ว แปลว่าเราฝันเกี่ยวกับหาหนึ่งป้าเฮาเศร้าเบิ่งทั่วแต่เราบอกเลขแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งสะก่อน
เนี่ย
ที่ว่าเขาได้เหรอเด้
เออคิดว่าเฮาได้แล้วดิเดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังใดเอาพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อนี่ตำหนักปูคนแปดศอกนะครับเด้อปูแปดศอกกับเด่นหน่อยงวดที่แล้วเพิ่นให้ผมอ่าอยู่ตำหนักนี่ละที่ผมมาภาวนานี่ครับเพิ่นก็ให้ห้าแปดสามตรง
สามเนาะค่ะสิแม่นหนึ่งบ่
ครับ
คันแม่นหนึ่งนี่ไปหอบเอาเลยเด้อ
ๆอืม
แม่ตึมโลด
เอาเอาเอาปู
หัวเลขหนึ่งหัวเลขสี่
อืม
แม่น
เป็นข้ามมันเลขหกกับเลขห้านี่
อืมให้เป็นบุญเป็นกุศลนะนี่เด้ออืม
โซอีหลีนี่นะ
ไปแล้วห้าละ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวที่สาม
ตัวที่สามมาแล้วลุ้นดีๆนะครับลุ้นดีๆเออ
เป็นของเราไหม
เอาคือเป็นหัวแหลมๆมันแม่นแล้วบ่เนาะบาดนี่
เอ๊ะ
เกี่ยมกระโดดนะ
หัวแหลม
เออคือเป็นแหลมๆมันแม่นแล้วบ่เนาะบาดนี่
ถ้าหาหนึ่งคุณแม่เก็บเห็ดบอกว่าโป๊กเลยนะว่าซั่น
ฟังเสียงตบมือคุณแม่เก็บเห็ดปวกเลย
อืม
ส่งส่งเป็นแหลมๆต่อจากก้นหามาบ่
สี่บ่สี่กับหนึ่ง
อืม
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เห็นดอก
อันว่าหัวแหลมเนาะแหลมมีอยู่สองแหลมเท่านี้
หัวรีบหัวแหลม
อืม
หัวแหลมหลายอย่าง
แหลมสี่กับแหลมหนึ่ง
เอาตัวที่สามกำลังมานะครับ เด้อตัวที่สามกำลังมาเอาลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ตีติดตัวนี้
ของแท้ของแท้
เรื่องปลาเนาะ
เอามันเป็นจังไดคือเป็นขีดต่อเลขหาลงมาจังซั่นวะ
อืม
เนาะ
เจ้านอนบ่เจ้านอนบ่บ่ขอบ่ได้นอนนังบ่มีหยังนี่บางเอาผ้าห่มให้ข่อยห่มนึงถ้านอนมุงขี่กันข้างมันก็บ่ห้อยหน้าผากข่อยมันสิเข้าจังใด
แม่ให้โชคให้ลาภคักๆดีติ
ตัวยังวะ
แม่นแล้ว
แม่นหยังล่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่แม่นอีหยังเนี่ย
ไม่หยังล่ะ
แม่นหยังเนาะแม่นตัวไหนเนาะ
แม่น
ว่าแม่นจังไดยุ่งไล่กัดไล่เบิดแล้วน้ำตัวนี่
รุ่นอยู่นี่เด้อครับเด้อ
แม่นยุ่ง
อืม
ยุ่งกัด
เออแม่นอีหลีอ่ะ
หนึ่ง
เออ
หนึ่งห้าหนึ่ง
เพิ่นยังบังอยู่เพิ่นยังบังอยู่
เฮ็ดจังใดนี่เฮ้อ
เอาตัดสินใจเด้อปู่เอ้ยตัดสินใจเด้อตัวสุดท้ายที่ให้เป็นตัวใดก็ได้เอาคักๆเด้อปู่เด้ออืมให้ซาไปฮอดสิบร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
หกพันนะ
สิบบันซาหาบ้านเลือเด้อครับเด้อ
หกห้าหก
อือหือ
อืม
เลขซื้อง่าย
อืม
บ่มีอันเด้อนี่เด้อ
นะ
เลขหามเลย
ปูเราให้ตัวนี้ล่ะ
เออ
เป็นเก้าก็ได้เด้อหกนั่นอืม
เออห้าเก้าสมบ่
เออ
โอ้ยขึ้นบอกตัวเลขเต็มแต่เนาะปูก็ได้
เต็มระบบ
เต็มตัวหกห้าเก้านี่เต็มทุกงวด
เอาหกห้าเก้านี่เต็มติ
อืม
เอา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 
เลขหก
เลขหกแล้ว แต่ว่าคือบ่แกล้งคือโตทั้งทั้งเหงา
ไม่บ้านเบิด
เนาะ
ใจเย็น
บ่แจ้งบ่ใสคือตัว
อืม
เนาะมันก็เป็นเห็นอยู่กลางเนาะมันหมายไม่ได้หมายเมิด
เห็นบ่เห็นบ่ปูเพิ่นเขียนให้แล้วเด้อครับ เด้อ
อย่าบางแบบนั้น
พ่อแม่พี่น้องเด้อ
หลาย
สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยตัวอันใดก็ได้สิบบันซาหาบ้านเลื่อนตัว
อืม
ก็ยังเดียวอยู่หน่อยนึงอยู่บ่ทันกัดปานใดยังบ่ทันได้เป็นอยู่
มันว่ามันเลขหนึ่ง
ธูปกับเทียนมาพร้อมกันได้ตัว
ปูเพิ่นยังบ่คักมั้งตัวสุดท้ายนี่สิเป็นหกหรือเป็นเก้าเนาะทีนี้ปูเพิ่นคิดว่า
เลขหกก็เป็นเลขเก้าแสน
บ่ชัดอยู่
ดับเลยเด้เบิดละทูบเพิ่นให้ไว้ซ้ำนั่นล่ะทั้งล่างเป็นหกแปดเห็นบ่
อีนี้ตัวนี้
ทั้งล่างเบิ่งดีๆเป็นหกแปด
อืม
แม่นบ่เลขละเลขตั้งตัว
บ้านเมิดน่ะเห็นบ่
โอ้
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วเริ่มแจ้งออกแล้ว
หกแล้ว เออ ข้างล่างขึ้นไปก็หกห้าหกหกห้าหก
หกห้าหกไล่เทิงลงมากับหกห้าหกคือเอา
เออหกห้าหก
แต่ว่าหกตัวทั้งไตนี่โอ้คือหนาคือแน่นแต่สิบ่เป็นเก้าซะบ่เนาะตัวนี้เนาะ
อืม
เก้าห้าหกไปยังสั้นบ้างเหรอ
อ้าวนี่ละเลขซื้อง่ายแล้ว เพราะว่ามันเบิ้ลหกให้แล้ว เลขเลขซื้อง่ายแล้วนี่เมื่อแรงที่ไปจัดน้อยซะดอกแบบนี้
เขาหาหกบ่
แมนครับหกห้าหกครับ
เขาคือวันนั้นตัวสุดท้ายคือดำแท้ปู
อืมเอาก็ชัดเจนครับหกห้าหกครับผมใช่ล่ะคุณแม่เก็บเห็ดกันไร
นี่แหละ
นี่ดิ
เอาหันมาทางพี่บัดนี้
มาหาคุณแม่รูปหวาน
เอาตรง
คุณแม่ประทับ
ตรงใจบ่บัดนี้ตรงใจบ่มาว่าเว้าสู่ฟังในที่นี่
ตรงใจเลย
ตรงใจว่าจุดทูบแล้วตรงใจ
เลขงามอยู่
ใช่ละเลขคือบ่เห็น
อืมตรงตรงกับความฝันจักตัวบ่คิดว่า
เอาเป็นจังใดงวดนี้ฝันว่าจังใดเนาะ
แต่ว่าเลขงามอยู่เดี๋ยวท่านเลยมั่นใจ
เออ
ใกล้มื้อก่อน
เออ
อืมไก่มือก้อนมาสั่นคุณแม่เป็นก็สิเว้าสู่ฟัง
ครับผมอ้าวโอเคครับ
สวดมนต์ก่อน
ครับ
ครับครับครับขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ